เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอภิชาติศริสุนทรผูแ้แทนรัศดรบัญชีและชื่อพักก้าไกลขอท่านประธานอธิบา,า,บายพอลกองเงินกู้500แสล้านท่านประธานครับประเทศไทยรับผลกระทบจากโควิดทําให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจต่อพี่น้องประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยร้านค้าต่างๆทยอยปิดนะครับจํานวนมากนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดจาก ปัญหาเศรษฐกิจที่มาจากมาตรการการแก้ไขปัญหานะครับการรับมือโควิดของรัฐบาลรรท่านประธานครับแรงงานจํานวนมากที่อยู่ในกรุงเทพมหานครไม่มีงานทําจึงกลับบ้านหวังเพียงว่าบ้านเขายังพอที่จะมีข้าวในการที่จะเลี้ยงชีวิตของเขาได้สิ่งที่เขาคาดหวังหลังจากกลับบ้านก็คือรัฐบาลก็ต้องควรฟื้นฟูภาคเกษตรเพื่อรองรับเขาเหล่านั้น แต่เท่าที่ผ่านมารัฐบาลก็ปล่อยให้ประชาชนเหล่านั้นคข้งคว้างนะครับหลายโครงการที่รัฐบาลดําเนินการนะครับไม่ตอบโจทย์กับพวกเขาเหล่านั้นในจํานวนหลายโครงการนั้นนะครับก็มีการออกแบบโครงการด้านการเกษตรและการอนุมัติงบประมาณผ่านสองหน่วยงานคือสํงงานักงานปลัดกระทรวงเกษตรดูแลโครงการหนึ่งตำบลเกษตรทฤษฎีใหม่ใช้งบประมาณ8,339ล้านบาท และกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก็ดําเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลโดยใช้งบประมาณ4,780ล้านบาทโดยเป้าประสงค์ของโครงการทั้งสองนี้นะครับมีจํานวนต้องการที่จะจ้างแรงงานในจํานวน40,000คนชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นต่อไร่1แสนบาทนะครับหรือ3เท่าใน2ปีเพิ่มพื้นที่ปลูกปา10ล้านต้น เพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำ400ล้านลูกบาทเมตรเกิดพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่200,000ไร่นี่คือเป้าหมายครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับท่รมธานหนึ่งปีที่การมาเกิดอะไรขึ้นทำให้สองโครงการที่เคยตั้งวงเงินไว้สูงถึง15,000ล้านบาทถึงเบิกจ่ายได้เพียง1,380ล้านบาทเท่านั้นคิดเป็นร้อยละสิที่เบิกจ่ายได้จริง เรียกว่าแรงงานนะครับที่ตกงานแล้วไปอยู่บ้านกลับไปหลายรอบครับก็ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับท่านประธานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับท่านประธานครับวันนี้ผมคงไม่ได้มาบอกว่าโครงการเหล่านี้ดีหรือไม่ดีเพราะนั่นเป็นเรื่องของวิชาการเพราะนั่นเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การเกษตรแต่คิดนะครับ ผมมีหน้าที่ที่จะตรวจสอบรัฐบาลถ้ารัฐบาลอ้างว่าโครงการเหล่านี้จะนําไปสู่การฟื้นฟูการแก้วิกฤตผมในฐานะผู้แทนราษฎรนะครับก็จะตรวจสอบการทาทงานของรัฐบาลเพื่อให้มีประสิทธิภาพคุ้มเงินภาษีของราษฎรนะครับให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็ม,ตมหน่วยธรรมทานครับ ผมและสสเทวิศักดิ์ทักษินนั่งอยู่ข้างผมรวมถึงนายอดิศักดิ์สมบัติคําสมาชิกพรรคก้าวไกลได้ลงพื้นที่จังหวัดสารคามเพื่อร่วมพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการคุยกับข้าราชการที่ดําเนินโครงการคุยกับผู้รับจ้างก็พูดง่ายๆครับลงพื้นที่เพื่อคุยกับทุกฝ่ายพบปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายและติดขัดจริงๆครับรท่านประธานเดี๋ยวผมจะเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนประเด็นแรกทั้งสองโครงการเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณล่าช้า รัฐบาลไปทําอะไรอยู่นะครับต้องดีเลยโครงการไปถึงสองสามเดือนนะครับต่อมาการเริ่มโครงการก็มีมาตรการที่กําหนดขึ้นที่มีคุณส,สมบัติที่ทําให้เกษตรกรเข้าถึงโครงการได้ลําบากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต้องมีอายุไม่เกิน60ปีต้องยินยอมให้หน่วยงานราชการนะครับเข้าใช้พื้นที่7ปีหรือกําหนดว่าต้องขุดสะนะครับอันนี้สําคัญครับขนาด4 0 0พันลูกบาทเมตรเท่านั้น ก็ทาให้เกษตรกร,ร,กรที่เขามีสระน้ําบ่อน้ําอยู่แล้วไม่อยากเข้าลงกันนะครับเพราะเสียดายพื้นที่การ,กรเกษตรของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมดานเกษตรกรที่มีที่ดินทํากินน้อยอยู่แล้วไม่สามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ได้ดังนั้นเนี่ยทำให้เขาเสียโอกาสครับส่วนเกษตรกร,ร,กรอีกจํานวนหนึ่งนะครับก็บอกว่าไม่มั่นใจกับโครงการนะครับว่าจะทําสําเร็จหรือไม่ซึ่งเขาไม่อยากเสี่ยงอะเอาที่ดินของตัวเองนะครับไปทดลองโครงการ จนทำให้เดิมทีนะครับตั้งเป้าหมายว่ากเกษตรกรต้องเข้าร่วม6 4 0 0 0ลรายแต่จริงๆอะ่ะมาสมัครแค่2,100ครับท่านประธานไม่ถึงหนึ่งในสด้วยซ้ำไปประเด็นต่อมานะครับการออกแบบแปลนโครงการที่ออกไปจากส่วนกลางนี่เป็นปัญหาสำคัญนะครับออกแบบแปลนจากส่วนกลางไปแต่นะครับการปฏริบัติจริง ไม่สอดคล้องกับพื้นที่นะครับไม่สามารถที่จะทําโครงการให้ราบลื่นไปได้นะครับตอนแรกก็ว่าจะขุดคลองไส้ไก่นะครับยาวหนึ่งกิโลเป็นพื้นที่สามไร่นะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดผู้รับเหมาก็โวยวายครับนะครับ,นะรบมันเป็นไปไม่ได้ขุดยังไงตั้งใจขุดยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับเพราะมีพื้นที่แค่สามไร่จะไปขุดคลองไส้ไก่เป็นกิโลนะครับนี่เป็นความบิดผิวของแบบแปลนนะครับที่ไม่สอดคล้องกับสภาพ ความเป็นจริงในพื้นที่หรือแม้กระทั่งปริมาณคิวดินที่บอกว่านะครับต้องขุดให้ได้นะครับ4 0 0พลูกบาทเมตรหรือสีอ่พันคิวดินแต่ความเป็นจริงขุดยังไงนะครับเราไปดูในพื้นที่ยังไงก็ขุดไม่ได้ยังไงก็ขุดไม่ถึงนะครับทำให้ผู้รับเหมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในพื้นที่ที่เราสอบถามมาเนี่ยนะครับเขากระซิบเพื่อนว่าอย่าไปร่วมนะอย่าไปเซ็นสัญญาโดยเด็ดขาด พราะโครงการนี้แบบแปลนมันไม่เป็นแบบได้จริงะนะครับขั้นตอนเยอะแยะมากมายซับซ้อนนะครับเบิกเงินก็ช,นกช้านี่เป็นข้อที่จริงครับท่รรานประธานท่านประธานครับอย่างกรณีที่ผมไปเจอมาเนี่ยในลักษณะของการขุดของถ้าจะทําให้ถูกสเปคต,ต้องขุดลึกพอผู้ละเหมาขุดลึกนะครับไปเจอดินดานไม่สามารถขุดได้นะครับพอไม่สามารถขุดได้ก็ขอเสนอแก้แบบแก้แปลน โยนกันไปโยนกันมาระหว่างหน่วยงานราชการโยนกันไปโยนกันมาระหว่างผูู้รับจ้างกับหน่วยงานราชการนะครับถึงที่สุดแล้วไม่รู้ว่าใครจะมีอำนาจในการแก้ไขแบบแปนนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยถึงที่สุดแล้วก็ต้องปับปรับแบบแปนล,ลดแบบแปนล,ลงนะครับอีกรกณีหนึน่งนะครับที่ผมไปเจอมาก็คือพยายามขุดให้ได้สเปคขุดลึกพอขุดลึกก็ไปเจอสายแร่เกลือ รหรืออะไรบางอย่างผมไม่แน่ใจนะครับต้องรอการตรวจสอบอีกทีนะครับปกติผมมีสไลด์นะครับสไลด์ไม่ขึ้นเพราะว่ารู้สึกอา,อาจจะไม่ได้รับอนุมัตินะครับพอเจอดินที่มันมีความเป็นดินเค็มเนี่ยปลาก็ตายครับท่านประธานคาดว่าดินนั้นเนี่ยน่าจะขุดไปแล้วถึงถึงถึง,ถ,งถึงชั้นเกลือนะครับทำให้เจอ,อดินเค็มนะครับน้ำก็ละลายเกลือออกมาทำให้เกิดน้ำเค็ม แล้วน้ําลักษณะอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้เพื่อทําการเกษตรได้ท่านประธานทําให้สุดท้ายบ่อที่ขุดนะครับก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เสียดายพื้นที่ดินทํากินของชาวบ้านอีกต่างหากนะครับหน่วยงานเองที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยพยายามจะชี้ให้เห็นว่าหน่วยงานที่ได้รับผิดชอบโครงการทั้งสองโครงการไม่มีความพร้อมไม่มีบุคลารกรที่มีความรู้ความเข้าใจในพื้นที่ดีพอนะครับที่จะไปปรับใช้แบบแปน ให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ไม่นับว่าก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยนะครับเขาเรียกร้องเขาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนว่ามีขบวนการเรียกร้องหัวคิ้วเลยครับท่รรานประธานใครอยากได้งานเนี่ยต้องถูกขัดหัวชิวเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นไปให้นายผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับว่านายคนนั้นเนี่ยเป็นใครขออนุญ,ญาตท่านช่วยไปตรวจสอบด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับแต่ก็มีการยืนยันแล้วล่ะนะครับว่าไม่มีเรื่องอย่างนี้แต่ถึงที่สุดก็ยังสงสัยอยู่นะครับคณะรัฐมนตรีช่วยรตรวจสอบให้ผมด้วยนะครับปัญหาขากหนามเยอะแยะทั้งหมดเนี่ยนะครับทําให้ผู้รับเหมาเองชาวบ้านเองเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เองก็ไม่อยากจะดําเนินโครงการต่อท่านประธานครับโครงการโคกหนองนาและ เกษตรทฤษฎีใหม่เหล่านี้หากทําให้สําเร็จดีๆมันต้องใช้ความพยายามอย่างสูงต้องใช้ทรั <c oughs> พยากรสนับสนุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นพันธุพืชพันุ์สัตว์เงินทุนในการปรับแต่งพื้นที่ซึ่งประชาชนทั่วไปไม่มีความรู้ความสามารถในการใช้ทรัพยากรขนาดนั้นจึงต้องหวังรัฐบาลแต่สิ่งที่รัฐบาลทําอยู่เหมือนกับเล่นกับความรู้สึกความคาดหวังของพี่น้องประชาชนเพียง <c oughs> ต้องการผ่านเงินกู้เงินให้หมดปันวันหรือเปล่านะครับนับแต่จะกู้เงินหรือผ่านเงินให้หมดปันวันนะครับก็ยังไม่มีความสามารถที่จะเบิกจ่ายได้นี่เป็นข้อเท็จจริงนะครับท่รรานประธานท่านประธานครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับเอกสารฉบับนี้ที่ผมถือเป็นเอกสารหนังสือท้วงติงจากสะตะงไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับ เพื่อแนะนําตัดเดือนการใช้งบประมาณนะครับงบประมาณทั้งสองโครงการนี้เนี่ยนะครับสตงอเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีความเสี่ยงไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับไม่คุ้มค่าไม่สอดคล้องไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์แล้วอย่างไงครับก็เริ่มโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมีการตั้งวงเงินเกือบหมื่นล้านจริงๆแล้วปรับลดเบิกได้ ปรับลดลงมาเหลือแค่3,550อล้านสอสอเนี่พูดเลยนะครับท่านประธานสำนักงานปรลัดกระทรวงกรเกษตรขาดความพร้อมที่จะดำเนินโครงการอย่างที่เราไปแล้วนะครับคนสมัครเข้าร่วมโครงการน้อยนะครับไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ถึงแม้จะปรับลดโครงการแล้วนะครับมีเกษตรกร,ะร,กรนะครับที่ขอยกเลิกโครงการจำนวนมาก นะครับการปรับลดโครงการลงมานะครับหลังจากที่ตั้งโครงการไว้ว่าที่ที่จะดําเนินงานต้องมีหนองมีโคกมีนานะครับมีคลองไส้ไก่แต่ตอนนี้นะครับปรากฏว,ว่าโครงการลดลงเหลือหนองธรมร,ธรมดาแล้วครับท่านประธานลดหนองลงมาอย่างเดียวไม่พอนะครับยังไปลดขนาดของหนองอีกนั่นก็หมายถึงว่าทําทุกอย่างแล้วครับ เพื่อให้โครงการดําเนินการต่อไปได้ไม่ดูข้อแท้จริงว่ามันจะสําเร็จหรือไม่นะครับสุดท้ายลดทุกอย่างแล้วกเกษตรกรนะครับก็ไม่สมัครเข้ามาตามเป้าอยู่ดีครับาท,าท่านประธานท่านประธานครับพอลดลงมาแล้วเนี่ยต้องจําลดจํานวนกเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการจาก16รายต่อตําบลเหลือ2รายต่อตําบลนะครับลดลงมาเรื่อยๆแถมไม่พอครับไประดม นะครับเอาเกษตรกรที่ร่วมโครงการอื่นมาใส่พอเอามาใส่แล้วปัจจัยการผลิตก็ไม่ให้เขาให้แตนองเพียงอย่างเดียวนะครับอย่างนี้นะครับมันจะทําให้โครงการนะครับดำเนินการไปได้สําเร็จตามวัตถุประสงค์ได้อย่างไรครับท่านประธานท่านประานครับเห็นชัดๆว่าสํานักง,งานปลัดกระทรวงเกษตรนะครับหรือแม้แต่กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับไม่มีความรู้ความสามารถเข้าใจในโครงการนี้พอ ดังนั้นนะครับคณะกรรมการนะครับการกรองการจ่ายเงินกู้นะครับเมื่อรู้ว่าสองหน่วยงานนี้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติให้ไปบรรุตามวัตถุประสงค์จริงๆแต่ท่านก็ยังอนุมัติงบประมาณให้ท่านรับผิดชอบนะครับสำหรับคณะกรรมการกันกรองการจ่ายเงินกู้ที่ได้อนุมัติ โครงการเหล่านี้ไปาาท่านประธานครับสุดท้ายนะครับผมขอฝากอยู่สองประเด็นฝากคำถามดังๆและให้รัฐบาลตอบผมให้ชัดๆนะครับสองประการประการที่1นพอลอกกอเงินกู้ห้าแสนล้านบาทฉบับนี้เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยมันมีโครงการํำนองนี้อีกหรือไม่ แล้วถ้ามีจริงๆตั้งใจจะทำต่อท่านจะแก้ไขปัญหาที่กรลากระซังมาหนึ่งปีได้อย่างไรไม่งั้นเดี๋ยวกู้มาอีกนะครับก็เจ๊งอีกเหมือนเดิมแล้วครับท่านนะครับประการที่สองในเอกสารของสอ,องอนะครับมีข้อเสนอนะว่าสำหรับโครงการที่ไม่มีความคืบหน้าหรือมีความพร้อมในการดำเนินการ แม้การดําเนินการต่อไปก็มีแนวโน้มว่าจะไม่บรรลุไปตามวัตถุประสงค์นะครับควรเสนอให้คณะตีพิจารณายุติโครงการเพื่อนําเงินกู้ที่เหลือจ่ายไปใช้ดําเนินการโครงการอื่นที่มีความพร้อมมีความจําเป็นเร่งด่วนอันจะช่วยให้การใช้จ่ายเงินกู้เกิดประโยชน์สูงสุดอยากถามทางคณะมตรีอยากถามท่นานนายกชัดๆว่าท่านได้พิจารณาข้อตักเตือนเหล่านี้หรือไม่ สุดท้ายจริงๆครับท่านประธานผมหวังว่าการอภิปรายในสภาเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าและความมีประสิทธิภาพของโครงการเหล่านี้ในสภาของผมจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประชาชนนะครับที่รอความหวังที่จะกลับไปอยู่บ้านและมีโครงการดีๆไม่ว่าจะเป็นผู้รับจ้างที่ถอดใจไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดตอนไหนนะครับอยู่ดีๆ จะไปติดคุกติดตารางหรือเปล่านะครับโครงการเหล่านี้ก็พูดกันตรงๆครับคือโครงการที่สืบสารต่อยอดประยุกต์แนวพระราชรำดำริแต่รัฐบาลเอามาทำเล่นๆไม่จริงไม่จังไม่ระมัดระวังรอบคอบกันแบบนี้ผมเกรงว่าจะไม่ส่งผลดีต่อใครครับผมฝากทางคณะตีผมฝากนายกล้อมตีด้วยครับผมฝากแค่นี้ครับขอบคุณครับ